ตอนนี้คาเฟ่ก็มาอีกแล้วนะครับ อุ้ยคาเฟ่ไปเล่นแล้วเล่นเลโก้ตัวเล็กแล้ว วันนี้นะครับ AngPao PingAn Family จะมารีวิวเลโก้ชุดบ้านของซูเปอร์ฮีโร่นะครับ
EP ที่ห้า
ครับเป็น EP ที่ห้าเป็น EP EP พิเศษของเรานะลูกเนาะเรามาเริ่มกับบ้านหลังแรกเลยนะ เป็นของ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนี่นะครับ นี่คือบ้านของสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วเรามีเลโก้สไปเดอร์แมนตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมลูก นี่คือเลโก้ตัวใหญ่
มีร้านด้วยอ่านว่าอะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมนลูก Clothing Store คือร้านขายเสื้อผ้าลูก
ว่าแล้ว
ใช่ไหม เราก็มีเลโก้ตัวนี้จะเป็นตัวปกตินะครับ นี่ไซส์ปกติจะเท่านี้นะครับเลโก้ไซส์ปกติ
ไซส์ใหญ่
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ ซึ่งพี่เอิงเปามีทั้งสองไซส์เลย
อันนี้ไซส์พิเศษ
อันนี้เป็นบ้าน
บ้า
เป็นบ้านของสไปเดอร์แมนนะครับ
ข้างใน
ไหนดูข้างหลังข้างหลังเป็นไงลูกข้างหลัง
มีกล้องถ่ายรูปด้วย
ข้างหลังมี โอ้อุปกรณ์ในร้านมีเยอะมากเลยครับ แต่ข้างในจะเป็นตีโป่งแล้วเป็นหนึ่งชั้นนะลูกเนาะ เป็นหนึ่งชั้นและส่วนข้างบน ข้างบนนี่เป็นที่ปล่อยใยขยะได้ด้วยใช่ไหมลูก
ครับนี่
ไหนขยะเป็นไงลูก โอ้ น่ารักจังเลย นี่นะคะ นี่คือบ้านของสไปเดอร์แมนนะครับ
อีพีนี้ทำเร็วมาก อี พี แรก
ใช่ใช่นี่เป็นหลังบ้านหลังแรกที่เราประกอบนะลูกเนาะ ชุดแรกเลย บ้านของสไปเดอร์แมนเนี่ย ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าจะยากมาก เอาไปเอามามันไม่ยากเท่าไหร่นะลูกเนาะ พอประกอบได้นะลูกเนาะ สบายๆใช่ไหมลูก
คาเฟ่
ตอนนี้เจ้าคาเฟ่ก็มาสำรวจบ้านของสไปเดอร์แมนนะครับ ดูสิลูก คาเฟ่ เห็นบ้านสไปเดอร์แมนไหมลูก
อึ
นะ
อึอึอ้วกอ่ะ
ไม่เออไม่เออไม่เออ นี่ไงสำรวจกล่องแล้วสำรวจกล่องแล้ว มาแล้วเดินมาบ้านแล้วเดินมาบ้านแล้วเอาเอาเอาหลบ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 
ซื้อ
หนีไปไหนล่ะ
ซื้อ
คาเฟ่ไปไหนลูก
พ่อครับ
ครับลูก
ซื้อชุดให้คาเฟ่ไหม
ชุดอะไรอะลูก
พ่อมีร้านขายชุด
โอ้โหฮะซื้อชุดซุปเปอร์ฮีโร่ให้นกใส่ใช่ไหม
ครับ
<laughs> มันจะน่ารักเกินไปหรือเปล่าลูกดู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คาเฟ่เอาเอามาแล้วไปหาอ้าวแล้วไปจิกหัวสไปเดอร์แมนแล้ว
อย่าแค่ขนาดปกติ
หนีแล้วหนีแล้ว คาเฟ่หนีแล้ว
งม
คาเฟ่
คาเฟ่กลัว
คาเฟ่กลัวตัวเล็กแต่ไม่กลัวตัวใหญ่
โอ้โหบินเลยอ่ะ
สำหรับบ้านสไปเดอร์แมนแล้วก็จบรีวิวเท่านี้นะครับ ต่อไปเป็นหลังที่สองเป็นบ้านของกัปตันอเมริกา
นั้น ครับ
ครับโลก
ร้านขายอะไรอ่ะ
ของกัปตันอเมริกาเนี่ยจะเป็นร้านขายโล่โลก
หัวใจแค่
นี่ใช่ครับนี่คือโมเดล
ร้านขายสมุด
เลโก้บ้านของกัปตันอเมริกานะครับ
มันเป็นร้านขายสมุด
เหรอลูก
ทำไมมีสมุด
เป็นมีหนังสือด้วยไงลูก
ครับ
นี่แล้วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เลโก้นะครับนี่ครับเลโก้ตัวเล็กของกัปตันอเมริกา นี่เป็นเลโก้ตัวใหญ่ของกัปตันอเมริกา
เรากด เอ
แล้วก็ บ้านหรือร้านของกัปตันอเมริกาซึ่ง ในชุดเนี้ยจะเป็นร้านขายโล่นะครับ
เอ๊ะดาว
เป็นไงลูกใช่ใช่ก็เป็นโล่ไงโล่โล่เป็นรูปดาวเป็นของสัญลักษณ์ของกัปตันอเมริกาลูก
นี่ไงหมวก
ใช่ใช่หมวกรูปตัวเอไงลูกอเมริกาไงตัว เอ ตัว เอ เดี๋ยวเรามาดูบ้านของกัปตันอเมริกากันครับนี่นะครับ ด้านในด้านในก็จะมีโล่มีร้านขายหนังสือมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ และส่วนตรงเนี้ยจะเป็นตัวที่ประกอบยากมากเลยไอ้ตรงสัญลักษณ์เนี่ยที่มีปีกเนี่ยพี่อังเปาใช้เวลาประกอบนานมาก
พ่อครับอันที่ยากที่สุดคืออันนี้อันที่ง่ายที่สุดคือโท
ครับลูก ทอใช่ไหม พ่อก็ว่างั้นแหละ ตอนนี้คาเฟ่ก็มาอีกแล้วนะครับอุ้ยคาเฟ่ไปเล่นแล้วเล่นเลโก้ตัวเล็กแล้ว
ซื้อโล่ให้คาเฟ่เลย
คาเฟ่นั่นกัปตันอเมริกานะลูก
ไม่ต้องซื้อโล่ให้หรอกเพราะว่า
ฮะ
มันมีโล่สำรองไว้แล้ว
อ้าวบินหนีมาแล้ว ดูครับดูครับดูเจ้าคาเฟ่จะทำอะไรบ้าง
แต่ต้องแอบ
ต้องแอะฮะ
ต้องแอบเพราะว่าคาเฟ่มันจะไม่เล่น
เหรอ
ต้องแอบ
คาเฟ่มันจะมาแกล้งอะไรนะหนีแล้ว สำหรับการรีวิวบ้านของกัปตันอเมริกา
จบ
ก็จบต่อไปเป็นหลังที่สามนะครับหลังที่สามนี่จะเป็นบ้านของธอร์นะครับ
ทอ
มาแล้วครับหลังที่สามเป็นบ้านของธอร์นะครับเทพเจ้าสายฟ้าของเรา ซึ่งเหมือนเดิมครับเรามีเลโก้ธอร์ตัวเล็กนะครับ
ร้านขาย
แล้วก็มีร้านขายแล้วก็ มีเลโก้ธอร์ตัวใหญ่
ร้านขายอาวุธ
ใช่ครับซึ่งบ้านของธอร์เนี่ยเป็นร้านขายอาวุธ แล้วเลโก้ธอร์เนี่ยทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ยถือค้อนโยเนียทั้งสองตัวเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับพี่อังเปาก็มีค้อนโยเนียเหมือนกัน นี่นะครับนี่จะเป็นรูปบ้านนะครับ
ข้างบนนี้ไม่ใช่ค้อนเป็นขวาน
ใช่ลูกมันเป็นขวานลูกเป็นภาคหลังๆไงลูกภาคแรกจะเป็นค้อน นี่พี่อังเปากำลังแกะ แกะค้อนแกะขวานออกมาอยู่นะครับตอนนี้ครับ ซึ่งเลโก้ของธอร์เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะประกอบยากแต่จริงๆอ่ะไปกลายเป็นอันที่ง่ายที่สุดเลย
แล้ว แล้วก็สไปเดอร์แมนด้วยสองอันที่ง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันที่ยากกัปตันอเมริกากับไอรอนแมน
ไอรอนแมนก็ยากเหมือนกัน
ไอรอนแมน ยากนิดหนึ่ง
ยากนิดนึงนะครับต่อไปก็บ้านของ ธอร์ก็จบต่อไปเป็นหลังสุดท้ายนะคร
ไอัรอนแมน
บ ไอรอนแมน มาถึงหลังสุดท้ายแล้วนะครับ
พ่อครับ
ครับลูก
อปงงอะว่าบวกเสียงดำนี่คืออะไรอะ
ไหนลูก
ขายหน้ากากแมสช็อป
อ๋อไอตัวเนี้ยเป็นเป็น Mark ปกติแต่ไอตัวสีดำๆเนี่ยเป็น Mark หนึ่งลูก Mark one เลยเป็นไอรอนแมนตัวแรก ที่ซึ่งออกมาในภาคแรกลูกตัวนี้
มันกระบอก
มันเป็นเหมือนเหล็กๆอ่ะเป็นสีเหล็กๆอ่ะลูกยังไม่เป็นสีแดงตัวนั้นเป็นสีเหล็กสีโลหะอยู่ แล้วเหมือนเดิมนะครับ บ้านของไอรอนแมนเนี่ยก็คือเป็นร้านขายหน้ากากนั่นเองอ้าวหล่นแล้ว
โอ้ อันนี้เหมือนเป็น ดาวเทียม
อ๋อแล้วลูกเป็นดาวเทียมใช่ไหมรับเป็นรับการสื่อสารใช่ไหมลูก
นี่แหละตรงนี้แหละยากสุดแต่ว่ามันออกมาสวยมาก
ใช่ครับ ตรงนั้นเป็นตรงที่ยากที่สุดไอ้ตรงกลมๆอ่ะ
ดูข้างในอันนี้ไม่ต้องใช้แล้วว่ามีตัวล็อกแล้ว
ใช่ครับและส่วนเลโก้นะครับเหมือนเดิมครับนี่ครับนี่จะเป็นตัวเล็กตัวปกตินะครับและนี่ก็จะเป็นเลโก้ไอรอนแมนตัวใหญ่นะครับไซส์จัมโบ้ของพี่อังเปา
พ่อดู
ส่วน
โอ้
อ้าวหลุดแล้ว
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าต้อง
ดาวเทียมข้างบนที่อังเปาบอกเนี่ยสามารถขยับและหมุนได้นะครับแต่ว่าจะบอบบางมากเลย
นี่แหละบอบบางที่สุด
ใช่ใช่ด้วยประกอบยากมากด้วยครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปล่อยเจ้าคาเฟ่ดูนะครับดูว่าคาเฟ่เนี่ย จะชอบเล่นเลโก้ไอรอนแมนไหมอ่ะเฟ่เล่นไหมลูก เฟ่ยังยังไม่มองครับตอนนี้ยังไม่มองมองแล้วมองแล้วอังเปา ไปแล้วเอาไม่มองมองอย่างเดียวมองอย่างเดียว คาเฟ่ยังไม่ทำอะไรครับยังยืนเก๊กรออยู่เอาเอา ยัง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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูก แสดงว่าคาเฟ่ไม่ค่อยชอบเล่นเลโก้ไอรอนแมนลูกมาเฟ่มาพ่อมาขึ้นมือพ่อมาเฟ่ขึ้นมือพ่ออ่ะไม่ขึ้นอ่ะยืนได้ไปก่อนลูก
นี่คือวิธีการแกล้งคาเฟ่
แกล้งคาเฟ่ใช่ไหมลูกเฟ่อ่ะอ่ามามาเกาะหัวพ่อ เกาะหัวพ่อแล้วตอนนี้
หมดแล้ว
ก็ ตอนนี้ก็รีวิวจบทั้งสี่หลังแล้วครับ
ได้เวลา ต่อกัน
ใช่ครับเพราะว่าเลโก้ทั้งสี่แบบเนี่ยสามารถนำมาประกอบกันได้เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับครับลูก
พ่อครับ พ่ออา ปุก็นึกว่าปืนเป็น ของอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
นี่แล้วก็อาปุก็นึกว่ามันมีโล่ด้วยมันไม่ใช่
มันแค่ ครับ มันคืออะไรลูก
ส่วนประกอบ
อ๋อส่วนประกอบใช่ไหมเดี๋ยวพี่อังเปาจะเอาบ้านทั้งสี่หลังมาประกอบให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่อังเปาจะเอาบ้านทั้งสี่หลังมาประกอบแล้วกันนะครับ
อันนี้ยากอุ้ยอันนี้ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดอ่ะใส่เลยลูกยากที่สุด
อันนี้ยากที่สุด อันนี้
ง่ายเหมือนกัน
ง่าย ยากนิดนึง
อันนี้ล่ะ
อันนี้ง่ายนิดนึง
อ่าโอเคลูกเอารวมร่างเลยลูกรวมยังไงครับ ทำตามแบบเลยนะลูกนะ
สไปเดอร์แมน
ใช่ พี่อังเปากำลังประกอบเลยนะครับอ่าหนึ่งหลังแล้วสองหลังแล้วสามหลังแล้ว
เฮ้ยใส่ไม่ได้
ค่อยๆใส่ลูกมันจะมีล็อกของมันอยู่ลูกเห็นไหมมันจะมีล็อกเหล็กกลมๆมาลูกนั่นแหละตรงนั้นแหละครับมันจะเข้าแก๊บเลย อ่าเข้าแล้วนะครับ
ใส่เป็นโอ
ต่อไปเป็นหลังที่สี่นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้
ไหนดูซิเหมือนไหม
เหมือนในนั้นเป๊ะเลย เหมือนครับเหมือนเหมือนในกล่องเป๊ะเลยสี่แบบสี่หลังพี่เอามาประกอบ
จุ
ใช้เวลาสี่วันสี่ EP กว่าจะกว่าจะเสร็จนะครับสี่หลังนี้
ทำไมทำไมของทุกคนจะมีนี้ด้วยสัญลักษณ์
ก็เป็นสัญลักษณ์แต่ละคนไงลูกอย่างสไปเดอร์แมนใช่ไหมนะก็ปล่อยใยกัปตันอเมริกาก็เป็นตัว A thor เนี่ยก็จะเป็นขวานหรือค้อนธอร์
อันนี้ที่หน้าอก
อันนี้ก็จะเป็นแผงพลังงานที่หน้าอกของไอรอนแมน
แล้วก็สไปเดอร์แมนมีโกสเตอร์ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
มาแอบดูเจ้าคาเฟ่กันนะครับคาเฟ่